ตำรวจหากินลำบากนี่นั่นหมายความว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นะเมื่อนี้ วันที่ 7 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกสม.เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนสิมีเรื่องนี้นะก่อนสิมีเรื่องนี้เดี๋ยวขอไปทำความเข้าใจก่อนบุคคลที่ร้องเรียน บุคคลที่ร้องเรียนและการร้องอยู่เป็นประจำ รวมถึงกลุ่มนักรบด่านเถื่อน ของผมนั่นที่เขาได้ไปพบกรรมการสิทธิ์ นะครับ ผู้ที่ร้องเรียนต้องให้เครดิตคนนี้ครับ ต้องให้เครดิตคนนี้ กรุงศักดิ์พันหมื่น กรุงศักดิ์พันหมื่นนี่เป็น ตัวอย่างหนังสือ จากสภาผู้แทนราษฎร ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 เรื่องขอให้จัดพื้นที่ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด ให้เหมาะสมกับกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศ เรียน นายกรุงศักดิ์พันหมื่น ตามที่อ้างถึงท่านได้ส่งเรื่องร้องเรียนกรณีท่านและกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศ ได้รับผลกระทบจากการตั้งด่านตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิโอ้ยพอเอ้ยดังคักชัยภูมิ เช่นบริเวณอำเภอภูเขียวเอาภูเขียวก็มีนะ บริเวณเขตด่านช่องสามหมอ อำเภอแก้งคอ จังหวัดนครราชสีมาเช่น บริเวณด่านบัวลายตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเจ้าหน้าที่กระทำการไม่เป็นไปตามกฎหมาย ละเมิดสิทธิของกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศเพราะไม่มีพื้นที่ ตรวจปัสสาวะที่มิดชิด เป็นสัดส่วน ซึ่งการกระทำดังกล่าวได้สร้างความอับอาย ความวิตกกังวลให้กับกลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นอย่างมากทั้งนี้ ท่านได้แจ้งการเข้าถึงคลิปประกอบการร้องเรียนที่เอานี่เป็น ลิงก์ของคลิปความละเอียดแจ้งแล้วนั้น ในการนี้ ได้ส่งเรื่องดังกล่าว ข้างต้นไปยังรัฐบาลผ่านสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการตามที่เห็นสมควรแล้วจึงเรียนมาเพื่อทราบ ลงชื่อขอแสดงความนับถือนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทน ราษฎร อันนี้เป็นต้นเรื่องต้องขอบคุณกรุงศักดิ์พันหมื่น นะครับและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องหลายๆคนรวมถึงบุคคลที่ได้ไปพบเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ อักษรย่อว่ากสม.ซึ่งต่อไปนี้ผม เรียกว่ากสม.ทุกเดือนสิมี เอกสารจากกสม.ส่งมาถึงผม เพื่อให้ทราบความเคลื่อนไหวของกสม.อยู่ตลอดเวลาเป็นประจำทุกเดือน เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2564 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ วงเล็บกสม.โดยนายวสันต์หลีกภัย นายวสันต์ภัยหลีก หลีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพร้อมด้วยนายชนินทร์เกตปราด รองเลขาธิการกสม.แถลงข่าวประจำสัปดาห์ กรณีนี้สืบเนื่องจากกสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวน 20 คำร้องในปี 2563 กล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจณด่านตรวจสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายแห่งปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจ ยานพาหนะโดยละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ เช่นมีการเลือกตรวจหาสารเสพติดเฉพาะ บุคคลเพศชาย ไม่แสดงบัตรประจำตัวพนักงาน ไม่แจ้งเหตุอันควรสงสัย ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้วาจาไม่เหมาะสมต่อบุคคลหลากหลายทางเพศ ไม่มีห้องน้ำสำหรับการจัดเก็บปัสสาวะที่มิดชิด หรือไม่มีห้องน้ำเฉพาะบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ กสม.ในคราวประชุมด้านการคุ้มครองและมาตรฐานการคุ้มครองสิทธิ มนุษยชน เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 จึงมีข้อเสนอแนะในประเด็นสำคัญไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเสนอให้กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.วงเล็บสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บสตช.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด วงเล็บปปส.จัดทำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ที่เหมาะสม ในส่วนที่เกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจ จุดตรวจ หรือจุดสกัดเพื่อให้การตรวจค้นและการตรวจหาสารเสพติด มีการปฏิบัติโดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมถึงอัตลักษณ์ทางเพศของบุคคล และในส่วนของการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ ควรตรวจให้มีสถานที่มิดชิด นอกจากนี้ยังเสนอให้สตช.และสำนักงานปปส.ปรับปรุงวิธีการ ในการตรวจหรือทดสอบสารเสพติดของเจ้าหน้าที่ ให้มีความเหมาะสม โดยสตช.ควรกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เป็นไปตามระเบียบ และมาตรการการปฏิบัติที่ถูกต้องของสตช.อย่างเคร่งครัด รวมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดทำบันทึกการตรวจค้นไว้ทุกครั้ง เพื่อเป็นหลักประกันให้เกิดความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ล่าสุดเมื่อเดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมาพม.มีหนังสือแจ้งมายังสำนักงานกสม.ระบุว่าพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว สำนักงานปปส.และสตช.ได้ประชุมหารือร่วมกันเพื่อดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของกสม.ในกรณีนี้สรุปได้ดังนี้ ผมอยากให้ผบ.ตร.ได้เห็นข้อมูลตรงนี้เด้พอเอ้ย ท่านที่คิดจังไหนนอข้อ 1 สำนักงานปปส.จะดำเนินการโดยเร่งด่วนในการปรับปรุงแก้ไข อนุบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับวิธีการและเงื่อนไขการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายซึ่ง จะมีการกำหนดให้มีสถานที่ตรวจ หรือห้องน้ำที่มิดชิด โดยคำนึงถึงอัตลักษณ์ทางเพศ เพศสภาพ เพศสภาวะ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมทั้งการใช้กริยาวาจาในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ต้องสุภาพและละเว้นการล้อเลียนหรือดูหมิ่นในความแตกต่างทางเพศของบุคคล ข้อ 2 สตช.ได้มีหนังสือแจ้งไปยังตำรวจภูธรภาค 3 และภาค 4 ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของกสม.โดยแจ้งแนว ปฏิบัติในบริเวณจุดตรวจที่ไม่มีห้องน้ำ ให้มีการนำผู้ได้รับการตรวจไปยังบริเวณใกล้เคียงที่มีห้องน้ำ หรือนำไป ที่สถานีตำรวจ ให้มีการบันทึกภาพฟังนะจำเอาไว้นะ ตำรวจโง่ๆทั้งหลายตำรวจฉลาดแล้วบ่เป็นหยังดอกตำรวจโง่ๆทั้งหลาย ให้มีการบันทึกภาพเคลื่อนไหว การปฏิบัติหน้าที่ บริเวณจุดตรวจ และให้ใช้ กริยาวาจาที่สุภาพ ในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น ทั้งนี้สตช.และสำนักงานปปส.จะนำแนวปฏิบัติด้านการส่งเสริมความเสมอภาค และขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ตามพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศพ.ศ. 2558 ไปปรับใช้เพิ่มเติมในการจัดทำแนวปฏิบัติ การตรวจหาสารเสพติด และแนวปฏิบัติสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจหาสารเสพติดเพื่อให้การปฏิบัติงานคำนึงถึงการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อันสอดคล้องตามข้อเสนอแนะของกสม.ต่อไป เรื่องนี้นักรบด่านเถื่อนจะต้องเกาะติดนะครับ หลังจากมีหนังสือตรงนี้แล้ว นะเดี๋ยวสิให้ทางแอดมินเขาแชร์ข่าวตรงนี้ ออกไป เพื่อสิได้โหลดเก็บไว้ ต่อมาครับ ป๋าธรรมรัตน์ นาสหชาติ ประธานคลังเสบียงนักรบด่านเถื่อน ก็ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความเห็นต่อไปนี้ครับ สรุปว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าที่มาที่แล้วมาและปัจจุบัน และผมยังเชื่อว่ายังจะยังมีต่อไปอีกในอนาคต จนกว่าจะกลายเป็นอนางอ <laughs> ป๋าธรรมรัตน์ <laughs> ว่าการตรวจหาสารเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการปฏิบัติโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชน ผู้เดินทาง เกษตรกรเดินทางไปทำสวน ไปทำไร่ และผู้ใช้รถ ใช้ถนน มันไม่ใช่แค่ห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ ยังมีภาชนะใส่เยี่ยวที่ยังไม่ถูกต้องอีก ชุดตรวจเป็นคุรุภัณฑ์ของทางราชการทำการเบิกมาตามระเบียบโดยถูกต้องหรือไม่ มีการบูรณาการส่งหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานปกครอง หน่วยงานสาธารณสุข มาร่วมปฏิบัติตามกฎหมายพรบทั้ง 5 ฉบับหรือไม่ หรือเป็นการแอบมาทำการตรวจเยี่ยวฝ่ายเดียว แจ้งมาหลายฝ่ายมันจะกลายเป็นก้างขวางคอ ขนไปรีดหลังส้วมข้างโรงพักไม่สะดวก แต่ประเด็นทั้งหมดไม่สำคัญอะไรเลย ถ้าไปไล่จับผู้ค้ายาเสพติดให้หมด จะมาตรวจเยี่ยวที่ปลายเหตุทำไม เพราะกฎหมายถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วย แล้วทำไมขยันตรวจหาเยี่ยว แล้วทำไมขยันตรวจเยี่ยวหาผู้ป่วย ไปทำส้นตีนอะไรไม่ทราบ ส้นตีนนี่คือเป็นภาษาอังกฤษนะที่เขียนมา ถ้าไม่เอาไปรีดไถ อันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษ รีดไถ รีดไถนะ แล้วทำไมขยันตรวจเยี่ยวหาผู้ป่วย ไปทำส้นตีน อันนี้เป็นภาษาอังกฤษป๋าธรรมรัตน์เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษส้นตีน <laughs> อ่ะ ความเห็นของป๋าธรรมรัตน์ ฟังอีกหนึ่งความเห็นนะ อันนี้เป็นความเห็นของคุณพี่มงคลศักดิ์ พี่มงคล พี่มงคลอย่างน่ะ เดี๋ยว จำชื่อลาวบ่ได้ พี่มงคลศักดิ์ เลิศ เดี๋ยว ขออภัย โอ้ยเนาะ ยามสิเอาอีหลีเป็นซี่แหละ จำบ่ได้ พี่มงคลศักดิ์ละกัน พี่มงคลศักดิ์เนาะ ขออภัยจำชื่อบ่ได้ ผัดบ่ได้โหลดอันนี้ไว้ เอาความเห็นของพี่มงคลศักดิ์ ว่าจั่งซี้ครับ เมื่อสิ่งที่ตำรวจกระทำต่อประชาชน เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนและไม่เป็นไปตามกฎหมาย สิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์ต้องทำคือ ทำหนังสือร้องไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้หยุดการกระทำดังกล่าว และให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และฟ้องคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญ ฐานล้มล้างระบอบการปกครอง ในการที่ไม่เคารพ รัฐธรรมนูญอ้าวลุงขนเหล็กถูกต้อง คุณสุดใจดำรงวงชาตรีถูกต้องครับ ของพี่มงคลบุญเลิศศักดิ์วิทยา <laughs> ขอบคุณพี่เป่งท่อง พี่มงคลบุญเลิศศักดิ์วิทยาหรือคุณลุงขนเหล็กนะครับ สิ่งที่คณะกรรมการสิทธิ์ต้องทำคือทำหนังสือไปร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้หยุดกระทำการดังกล่าวและให้ปฏิบัติตามกฎหมายและฟ้องคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญฐานล้มล้างระบอบการปกครองในการที่ไม่เคารพรัฐธรรมนูญไม่ใช่ไปแนะนำหาทางออกให้เขา การทำงานของคณะกรรมการสิทธิ ต่อต้องยืนอยู่ข้างประชาชนตามรัฐธรรมนูญรับรองซึ่งสอดรับกับเจตนารมณ์ของการจัดตั้งองค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการสิทธิ์ จากปัญหายาเสพติดไปสู่การค้ามนุษย์ จากกฎหมายฟื้นฟูกรณีสถานบำบัดที่กาญจนบุรี วัดท่าพุราชบำรุง ยังไม่เพียงพออีกหรือกับคำว่าสำนึกของคณะกรรมการสิทธิ์ ที่ดีแต่ผลาญงบประมาณไปวันๆโดยไม่มีผลงาน หยุดเถิดกับการเป็นทาสของกฎหมายที่ไม่รู้จักหน้าที่ของความเป็นมนุษย์อ่ะ ความเห็นของพี่บุญมงคลบุญเลิศศักดิ์วิทยาหรือคุณลุงขนเหล็ก แล้วก็ย้อนกลับไปเบิงอันนี้เป็นผลงานต้องยกเครดิตให้ นะต้องยกเครดิตให้กรุงศักดิ์พันหมื่นอันนี้เป็นหนังสือของประธานรัฐสภา คุณชวนหลีกภัย นะเฮ็ดหนังสือ เรื่องขอให้ จัดพื้นที่ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดให้เหมาะสมกับกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศเรียนนายกรุงศักดิ์พันหมื่น อ้างถึงเรื่องร้องเรียนของท่านเอ้าสุดยอดสุดยอดกรุงศักดิ์นะได้เครดิตไปเต็มๆมือนี่ นะครับ